จริงๆอาจ๊ะจ๋านั่งลงหันหน้าไปทางโน้น หันหน้าไปทางเพื่อนๆไม่ลาดเองหนึ่งสอง
หนูทราบดิ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับแม่จิ๊บกับน้องจ๊ะจ๋า
เอ้ย จ๊ะจ๋าอีกแล้ว
วันนี้เรามาทำ challenge อะไรนะ
ชาเลนนะ
ดื่มหรือราดนะคะอันนี้ช่องช่องเรายังไม่ได้ทำกันใช่ไหม วันนี้แม่ก็เลยมาเป็นเพื่อนจ๊ะจ๋านะคะเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะเลอะเทอะอยู่คนเดียวก็เลยต้องมาเลอะด้วย นี่นะคะนี่คุณแม่เตรียมไว้นะคะจะได้กินหรือจะได้ราดกันนะมีอะไรบ้างจ๊ะจ๋า อ่ะมีอะไรบ้างคะ
นมเปรี้ยว
หนึ่งมีนมเปรี้ยวแล้วก็มีนมรสสตรอเบอรี่นะคะ มีน้ำผลไม้กาโตะนะแล้วก็ มีเฉาก๊วยดำๆนะคะ
เดี๋ยวคุยดำๆ
แล้วก็อันนี้จะเป็นวุ้นมะพร้าวนะคะผสมเม็ดแมงลักด้วยอุ้ยสยองไม่อยากจะโดนราดเลย นี่จะเป็นอะไรนะเนี่ย สริมรู้จักสริมไหมสริมก็จะเป็นเส้นๆอย่างนี้นะข้างในเป็นน้ำกะทิ
ไม่ชอบกะทิ
ใช่แล้วอันนี้ก็คือน้ำผลไม้
มีประโยชน์
นะคะ น้ำผลไม้เป็น น้ำผลไม้รวมนะคะแล้วก็อะไรนะ
น้ำค้า
น้ำโค้กซ่า น้ำผลไม้กาโตะ
อ่ะ
เข้าไปย่างกี่ชิ้น แปดอย่างนะคะแปดอย่างนะตอนนี้เราได้ทำฉลากไว้แล้วนะ
เท
ใครจะเป็นคนจับก่อนนะอันนี้คุณ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แม่เขียนหมายเลขติดตามนี้ไว้แล้วนะคะตามขวดไว้แล้วนะ ใครจะเป็นคนโดนคนแรกนะในนี้ก็จะมีทั้งกินทั้งราดนะคะ
แม่เป่ายิงฉุบว่าใครจะได้ก่อน
ใส่หมายเลขไว้ เอายังไงดีเป่ายิงฉุบก่อนเหรออ่ะ
ยิงฉุบ
อ่ะเป่ายิงฉุบก่อนอ่ะนั่งยี่เยี่ยวปากกระเป๋ายิงฉุบ <laughs> แม่โดนก่อนอีกแล้วอ่ะลุ้นจังลุ้นจังลุ้นจัง อ้าวอะไรนะนี่นะคะทำฉลากไว้นะเขียนไว้ว่า หมายเลขเจ็ดค่ะได้กินเย้ ในหมายเลขเจ็ดอยู่ไหน
จะหาให้
เลขเจ็ดเลขเจ็ดคืออันนี้
สองกล้วย
น้ำเฉาก๊วยนะได้กินนะคะโอ้โห น่าอร่อยจังได้น้ำเฉาก๊วยนะคะ หมายเลขเจ็ดคือน้ำเฉาก๊วยแล้วก็ได้กินนะ
นี่มันอะไร
แม่จะแกะกินแล้วอ้าวนี่นะคะ
หนูเลือกแล้วนะแม่
อืม อร่อยยังจับยังจับ อืม อร่อย อ้าว อันที่สองน้องจ๊ะจ๋าน้องจ๊ะจ๋าจะได้อะไรเอ่ยอ่ะจับเลย จะโดนกินหรือโดนราดนะ หมายเลข หกอ่ะเขาเขียนไว้ว่าราดค่ะ ดิงดิงหมายเลขหกอยู่ไหนนี่นะคะหมายเลขของนาราด
นี่
โดนราดน้ำผลไม้ จะหนาวหรือเปล่าเนี่ยนี่ตอนเย็นๆนะคะเนี่ยหนาวนะเนี่ย จะราดเองหรือให้แม่ราดให้
ให้หนูราดเอง
ราดเองย่อมได้ค่ะอ่ะจัดให้ ราดบนหัวนี่นะอ่ะหนึ่งสอง
ไปกัน
ดูสิค่ะเด็กน้อยราดหน้าตัวเองอีกด้วยโอ้โห แม่ยกนิ้วให้เลยนะใจเด็ดมาก เอาละเอาต่อไป แม่ใช่ไหมอาจจะจ๋าถือ แม่นะแม่นะแม่จะได้อะไรเนี่ยโอ้ เด็กน้อยของเรา โอ้ยไม่ได้กินอีกแล้วอ่ะเลขสามไม่ได้กินไหนเลขสาม เลขสามอยู่ไหน สลิม สลิมไม่ได้กิน โชคดีไป คิดว่าจะโดนลาดเดี๋ยวนะ แกยากนิดนึง เดี๋ยวจ้าจ๋าอย่าเพิ่งจับจ้าอย่าเพิ่งจับ ถ้าโดนสลิมลาดหัวแล้วก็แย่เลยนะคะนี่สลิมนะ ฮะ อืม อะไร
มันอยู่ในมือหนูแหละ
อ่าอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งอ่ะ อ่ะ อ่าเราจะจ๋ามั่ง จะโดนอะไรนะ กิน หมายเลขหนึ่งนะคะน้องจ๊ะจ๋าได้กินนะคะโอ้โหดีใจด้วยนะไหนดูสิหมายเลขหนึ่งอันไหนนี่ค่ะ
กาโต
หมายเลขหนึ่งก็คือน้ำผลไม้กาโตะนั่นเองอ้าว
แม่ขอให้แม่โดนลาดเถอะ
เหรอ ไม่รู้จะโดนลาดอันไหนนะเนี่ยอ้าวขออย่าเป็นอันนี้ละกันมีเม็ดแมงลักด้วยอ่ะ
ไม่เหรอ
<laughs> โอ้ ไงบ้าง อะไรไหม
เย็นด้วย
เย็นด้วยอ่ะต่อไปตาแม่ เขย่าเลยเดี๋ยวแม่จะจับละอ่ะ นะ อะไรเนี่ยตื่นเต้นจังเลย เขาเขียนไว้ว่าหมายเลขแปดนะคะ โดนราดค่ะอะไรคือหมายเลขแปดอ๋อหมายเลขแปดคือ นมเปรี้ยวนั่นเอง <laughs> โดนราดฮะแล้วจ๋าจะราดให้แม่เหรอ
ราดให้แม่
โอ้ย ดูเด็กของเรา ใส่ร้ายจริงๆจะราดให้แม่แม่ราดเองได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ย เอาเลยเลยเลย
อาค่ะ
อ่ะ มันเย็นนะมันเพิ่งออกจากตู้เย็นมาแล้วเนี่ยเย็นมาก อ่ะเอาเร็วๆหนาวแล้วหนาวแล้ว มันจะจ๋าต่อแล้วอีก สามอย่างนะ
ก็
อะไรคะลูกไหน
ห้า
ห้าหมายเลขห้านะคะกินนะคะหมายเลขห้าอันไหนเอ่ยโค้กค่ะจ๊ะจ๋าได้กิน <laughs> นึกว่าจะโดนราดซะหน่อยอ่ะ อ้าวแกะให้ นี่เลย จิ๊กจิ๊กจิ๊ก แม่ มันต้องเหลือกินกับราดนะเนี่ยอ่ะแม่ต่อนะแม่จะได้กินหรือจะได้ราดนะเนี่ยอยู่ในมือแม่แล้วนะคะอย่าเพิ่ง อยู่ในมือแม่นะถ้าในมือแม่เป็นกินนะอีกอันนึงต้องเป็นราดตามตามหมายเลขสี่ค่ะ โดนราดนะคะ ไอ้ที่โดนราดนะคะคือไอ้ที่กลัวอยู่ วุ้นมะพร้าวผสมเม็ดแมงลักนะคะ อันนี้โดนราดนะคะ ไม่น่าเลย อันนี้จ๊ะจ๋าจะราดให้แม่เหรอ ฮะให้แม่ราดเองหรือว่าจ๊ะจ๋าราดให้แม่
แม่ให้ราด
ราดเองเหรอ แม่ไม่อยากราดนะจ๊ะจ๋าราดให้แม่ดีกว่าแม่ สยองอ่ะเพราะว่ามันเพิ่งออกมาจากตู้เย็นราดหัวเลยก็ได้ค่ะ ราดหัวเลยก็ได้เลย ราดเลยราดเลยราดเลย สงสัยโอ้ยมีแต่เม็ดแมงลักเต็มหัวเลย จ๋าของเราหัวเราะใหญ่เลย เอา เอาสุดท้ายอะไรเอ่ย
กิน
กินเออไม่ใช่ อันสุดท้ายเลขสองนะคะเขาเขียนไว้ว่าราดนะคะ สงสัยก็คงต้องได้ราดเหมือนกันนะตึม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 หมายเลขสองก็คือนมนะคะอันสุดท้ายแล้ว
หนูราดเองก็ได้
อันสุดท้ายก็คือนม
แหละ
อ้าวโอ้โหดู เอ้ยขอโทษนะ ใช้ฟันแล้วกัน อ๋อ แกะไม่ออกค่ะ บริษัทเขาออกแบบมาดีจริงๆอาจจะจ๋านั่งลงหันหน้าไปทางโน้น หันหน้าไปทางเพื่อนๆไม่ลาดเองหนึ่งสอง
หนูราดเอง
เป็นไงบ้างเย็นไหม
โอ๊
อันนี้
ย
อันนี้เขาเรียก
โอ๊ย
อันนี้เขาเรียกว่าอาบน้ำนมของจริงนะคะจะจ๋าได้อาบน้ำนมผิวจะสวย เอาละ วันนี้นะเราทั้งโดนกินโดนล้านะดูหัวแม่นะเม็ดแมงลักเต็มหัวเลยนะคะ เอาละ อ้าววันนี้นะคะก็สนุกสนานกันนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากเพื่อนๆนะคะน้องๆเด็กๆนะคะที่อยากจะให้แม่กับน้องจ๊ะจ๋าทำ challenge อะไรนะคะหรือว่าทำคลิปอะไรนะก็บอกมาได้นะนะคะเพื่อความสนุกสนานเราทำได้หมดเอาล่ะวันนี้แม่จิ๊บกับน้องจ๊ะจ๋าก็ขอลาไปก่อนนะมีเด็กอยู่คนนึงกำลังอึ้งอยู่เลยค่ะอาบน้ำนมอยู่เลยเจอกันใหม่คลิปหน้า